สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาตัดแต่งกิ่งฝรั่งที่มันสูงเกินไปจะให้มันอยู่ทรงต้นแบบเตี้ยๆเงี้ยเวลาเราห่อเราจะได้ง่าย อย่างกิ่งนู้น อ่ะลองส่องดูหน่อย อย่างกิ่งนี้เนี่ยมันสูงเกินไปเวลาเราห่อก็ลำบากต้องดึงต้องอะไรแบบนี้ ผมว่ามันยากเดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆทำในวิธีของผมว่า ผมเลือกกิ่งแบบไหน แล้วผมตัดแบบไหนออกให้ทรงพุ่มมันอยู่เตี้ยแล้วเราจะได้ดูแลง่าย เพราะต้นตรงนี้6 ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีการ ตัดแต่งกิ่งเลยเนี่ย มันจะสูงเหมือน ต้นไผ่แน่นอนนะครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆทำดูว่าผมทำแบบไหนมาดูกันเลยครับ ครับผมต้นนี้ดูลักษณะคือมันไม่สวยหรอกครับ ตอนนี้เพราะผมกำลังเคลียร์พวกใบออก เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย แล้วก็จะให้เขาออกลูก ตอนนี้ก็ไม่สวยแต่ว่าให้เพื่อนๆโฟกัสตรงที่กิ่งนะครับผมตอนนี้มันสูงมากเลย มันจะมีสูงเพราะว่าผมต้องการให้กิ่งต้นผมอยู่เตี้ยๆแบบนี้ พอดีผมเห็นต้นเนี้ยมันโดดสูงมา ซึ่งถ้าต้นสูงเนี่ยเวลาเราจัดการเวลาห่อเวลาเนี่ยมันจะยาก ยากมากๆครับ ต้นนี้6 ปีแล้วครับ นี่บางทีมันก็จะมีกิ่งหักบ้างแบบนี้จากที่ผมห่อเยอะเกินไป เนี่ยฮะมันก็เลยหัก อันนี้ก็ต้องเอาออกเหมือนกัน นะครับผมกิ่งแบบนี้ที่ผมเคยบอกไม่มีดอกเอาออกก่อน เพราะเพิ่งจัดการเคลียร์ให้โล่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับจะถึง มันจะเริ่มมีโรคเยอะ วิธีการจัดการของผมก็คือเนี่ยอันนี้อีกฝั่งหนึ่งผมเริ่มห่อฝั่งนี้ยังไม่ห่อผมก็จะจัดการแบบนี้ฮะทำให้มันโล่งโปร่งเลยมันจะแลดูไม่สวยไปประมาณ2 สัปดาห์ครับ จากนั้นเขาก็จะมีผลิใบออกมาต่อยอดเป็นฝรั่งออกมา นี่ดูนะครับผมอย่างกิ่งผมไว้เนาะ แล้วก็จะมีกิ่งนี้เป็นกิ่งหลักเขาจะขนานกับพื้นโลก แบบนี้ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่อันนี้ตั้งขึ้นแบบนี้ เอาออกครับตรงนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะถนัดแบบไหนบางคนถนัดกรรไกรตัดกิ่ง บางคนก็ถนัด เลื่อยเพื่อนๆบางคนก็ดีหน่อย ผมเห็นเพื่อนคอมเมนต์มาโอ้โห ใช้เลื่อยไฟฟ้าเลยอันเล็กขนาดถนัดมือแบบนั้นสะดวกดีครับง่ายแต่วันนี้ผมไม่ได้ถือเลื่อยมาผมมีมีดอยู่ใน กระท่อมตรงนี้ ก็เลยจะมาตัดให้เพื่อนๆดูนี่ฮะกิ่งนี้มันสูงสูงมากเลย สูงขึ้นไปประมาณ2 เมตร 20วิธีการก็คือผมจะหามุมหน่อย ตัดออกครับ ตัดแล้วการตัดเราจะตัดตรงนี้นี่อันนี้รอบก่อนที่ผมตัดเพราะว่าเขาดันขึ้นสูง เพราะต้นตรงนี้ทรงพุ่มเขาก็เป็นทรงพุ่มดีอยู่แล้ว ตัดตรงนี้เลยครับอันนี้ก็รอยตัดคราวที่แล้ว ผมจะแต่งกิ่งแบบนี้ตลอดครับผมจะตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลยครับแบบนี้ กล้องโยกนิดนึงเพราะผม มาคนเดียวมันต้องจับถ่ายครับไม่งั้นก็ไม่เห็น คือไม่ต้องไป คิดมากครับตัดแค่ขาด แค่นี้ฮะ นี่ จากนั้นทรงพุ่มเขาก็จะเตี้ยเลยจากเมื่อกี้ที่สูงชะลูดแบบนี้แบบปลายมีดผมเนี่ย นี่ฮะผมใช้วิธีแบบนี้ ไม่งั้นเนี่ยฮะเวลาการจัดการสวนนี่จะยากนี่ฮะต้นนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะลักษณะทรงเอาปลายมีดผม ไม่สุภาพนะครับคือมัน ผมถนัดขวาแต่ผมต้องถือกล้องมือซ้ายอ่ะ นี่ฮะตรงนี้จะสูงตรงปลาย ตรงนี้ก็คือเอาออกตรงนี้เลยครับตัดออกตรงที่เขาดันสูง หักออกเลยก็ได้มันก็ไม่ได้ยากอะไร เนี่ยฮะแค่นี้ ต้องจัดการทรงพุ่มให้เตี้ยนะครับผมเนี่ยของผม6 ปีแล้วแต่ต้นผมมันจะ สูงแค่ ประมาณสูงสุดคือ1.80 ม เนี่ยฮะแบบนี้เลย ไม่อย่างนั้นหน้าฝนนะครับถ้าเราไม่จัดการแบบนี้ ไม่ทำให้โล่งก่อนห่อเนี่ย เจอปัญหาแน่นอน มันจะมี โรคเยอะครับโรคใบจุดโรคอะไรพวกเนี้ย มันจะมาแน่นอนอันนี้ผมให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่อยากถ่ายให้ดูเพราะว่ายังไม่ตัดหญ้าหรือประมาณ 5-6 แถว ก็เลยให้ดูตรงที่โล่งๆไปก่อนเนี่ยฮะ ทรงจะอยู่เตี้ยๆแบบนี้ อันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับน่าจะอีก2 สัปดาห์ก็ จะเริ่ม มี เขาเรียกอะไรนะมันจะผลิใบออกมาแล้วก็จะเป็นดอกเป็นผลมาแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเราต้องจัดการต้นให้โล่งโปร่งเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยฤดูฝนแบบนี้ครับโอ้โหโรคมาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ลูกฝรั่งหน้าฝนผมหน่อยผมถ่ายผมไม่ได้ตัดต่ออะไรหรอก เอาลูกนี้ก็ได้ ดูนะครับ สวยไม่สวยลุ้นเอา นี่ การห่อของผม นี่จุดจากอะไรอ๋อไม่ใช่ใบไม่ใช่โรคนะครับอันเนี้ย ผมว่าน่าจะโดนกิ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ไม่มีเพลี้ยเข้ามาข้างในเลย สำคัญครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆหน้าฝนยิ่งปลายฝนต้นหนาวเนี่ย โรคแมลงจะมาเยอะมากจัดการต้นให้ดีครับ อย่าให้เขารกให้โล่งโปร่งแต่ตรงเนี้ยดูไปเหมือนแบบ มันแลดูไม่สวยในระยะแรกครับเพราะว่าเราเอา เด็ดใบเด็ดอะไรออกเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยที่ผมพาเพื่อนๆมาดูก็คือ เราอย่าทำให้กิ่งของฝรั่งเราเนี่ยสูงมากเกินไป เพราะว่าถ้ากิ่งสูงเราจัดการยากแน่นอนครับเอาบันไดมา เพื่อมาห่อลูกฝรั่งผมก็มองว่ามันโหดร้ายเกินไปนะแค่ห่อฝรั่ง ก็จัดการต้นให้เขาเตี้ยๆเนี่ยฮะ ต้นที่เราจัดการไปแล้วก็จะสูงประมาณ1.70 มอย่างสูงเลยคือ1.70 มแค่นั้นเลยฮะผมไม่ให้สูงเกินนี้ เจอกิ่งหนึ่งที่สูงอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู กิ่งนี้สูง นี่ฮะ ตรงนี้ก็ต้องจัดการออกเหมือนกัน เนี่ยลักษณะแบบนี้ฮะ จริงๆผมเนี่ยใช้มีดก็ได้เนี่ยตัดออกไปเลย นี่ฮะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย กิ่งนี้จะสูง ฝั่งนี้ไม่ชัด ผมกลัวย้อนแสง นะฮะ กิ่งนี้จะสูง เราห่อไม่ถึงแน่นอน เราก็เก็บกิ่งนี้ไว้เป็นกิ่งหลัก ตัดตรงนี้ออก อ่ะ การตัดจะโยกนิดนึงว่าผมถือกล้องมือหนึ่งข้างหนึ่ง ให้รุนแรงหน่อย เนี่ยฮะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะไม่มีกิ่งที่สูงแล้ว จัดการง่าย กิ่งนี้กิ่งที่สูงไม่สวย ตัดตรงโคนเลยครับ เนี่ยฮะ แค่นี้ ทรงพุ่มเขาก็จะเตี้ย เราก็จะจัดการง่ายตรงนี้ อ่ะ ดูเป็นแนวทางนะครับผม เพราะวิธีการทำของผมเนี่ย ต้นมันจะโล่ง มันต้องโล่งโปร่งครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีในการจัดการตรงนี้ ผมจะทำแบบปลอดสาร ดังนั้นเนี่ย ต้นจะแลดูไม่สวย เคยมีเพื่อนๆคนหนึ่งถามครับว่า แล้วใบมันน่ะ เห็นมีแมลงเจาะมีอะไรเจาะเยอะแยะเลย ไม่ต้องสนใจครับ เราไม่ได้กินใบ แมลงเจาะแมลงกินก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบใช้สารเคมี แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับลูกฝรั่งเราหรอกครับ เพราะว่าฝรั่งเราห่อตั้งแต่ลูกเล็กๆ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน มันก็ คืออย่างนี้ครับ เราทำปลอดสารนี่ต้องเข้าใจว่า มันมีแน่นอนครับ พวกแมลงพวกอะไรพวกแมลงปีกแข็งที่เขามากินใบ ของผมก็มีครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ กินแบบนี้เลยฮะ นี่ก็กิน มีแมลงกินเหมือนกันครับเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ เพราะเขากินใบ เพราะว่าเราไม่ได้ขายใบ เราขายลูก แล้ว จำนวนใบที่อยู่เนี่ยฮะ มันก็เพียงพอกับการสังเคราะห์แสงที่ทำให้ต้นให้ลูกฝรั่งเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เห็นว่าต้น คือเวลาจัดการในต้นมันจะแลดูไม่สวยประมาณ2 อาทิตย์ จากนั้นก็จะค่อยๆสวยเอง ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เป็นวิธีการจัดการสวนแบบ ให้ต้นทรงเตี้ยทรงพุ่ม เห็นไหมฮะเป็นทรงพุ่มเหมือนเราเอา ถ้วย อะไรนะ ถ้วยน้ำพริกหรือว่าจานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละมันจะอยู่ทรงแบบนั้นนะครับต่อต้นมันจะ ไม่ต้องง้ำไม่ต้องค้ำไม่ต้องอะไรมันจะอยู่ได้ด้วยตัวมันเองอะครับ วิธีการจัดการของผมก็เป็นแบบนี้ เพื่อนๆคนใดที่ เห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ